มาครับ เบี้ยขึ้น แทงแล้ว ดันขึ้นไป มาครับ มาไป อืม ดันขึ้นไป อ้าวพลาดหรือเปล่ากินเลย กินครับ โคนกับเม็ดต้องเลือกหนึ่งตัว อ้าวแพ้ สุวรรณคีรีมาครับผม มาเอาเบี้ยริมไปกินนะครับผม มาครับมาครับ มาครับ โอ้โอทีมเราเว้ย ทีมเร็วจัง มาครับ มาครับ ดันครับ นี่ มาครับ เร็วเลย เร็วครับ เร็วครับ มาแล้ว โอ้โห รีบกินเชียวนะ หมาโดดครับผม แทงเข้าไป อืมเอาละครับตบเรือดีกว่ามา เร็ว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 มาอีกตัวมาอีกตัว หนึ่งตาครับหนึ่งตา มาครับ เร็วครับเร็วครับตัวยางเตรียมทำงานครับ ตัวยางเตรียมทำงาน มาครับผม เอาแม่งเลยดีกว่ามาเปรี้ยว แย่เข้าไปครับ กินเว้ย กินครับ เอาล่ะ กินลูกเข้าไป เฮ้ยเอาว่ะ อ๋อ หนีแม่รูนั้นเว้ยเฮ้ย อืมน่าสนใจ อืมอ่ะมาครับจอตรงนี้ ไม่ขยับ <laughs> ตอนนั้นแหละเจ๊ เอาแม่งเลยดีไหมท่านผู้ชมเอาแม่งก่อนเลยดีกว่ามา เอาก่อนเลยครับผม ลูกครับ กินเข้าไป เตรียมหงายครับเตรียมหงาย หงายครับผม อืม กินโคนดีกว่าลุกครับ กินเข้าไป เดินขึ้นไป มาขึ้นครับ เบี้ยขึ้น ก้ามปู มาครับ แน่แทง ดันเข้าไป นั่นเข้าไปเลย กินแล้ว กินแล้ว ปราสาทมีช่องโหว่ มาแล้ว กินแล้ว ผมให้เขาเอาโคนแทงเลยนะผมจะลุกกินเรือท่านผู้ชมตูม กินเรือเข้าไป แทงครับ อ่ากินเข้าไป อืมแล้วเจ้าก็กินหญ้าครับกินก็คือม้าหายนะครับ โอ้โหอ่ะต้องกินดีครับในม้ามันจะตายอยู่แล้ว เราต้องใช้เป็นประโยชน์หน่อย ดันครับ กำแพงเบี้ย แทงเข้าไป กำแพงเบี้ย มาครับ หงายแล้ว ตึนตึนมาครับผม กินเข้าไป มาครับ ไม่ไป เอาม้ามาแลกอยากกินต้องเอาม้ามาแลกนะครับ มาครับ มาครับ เผื่อเขาต่อครับ เขาจะได้มีตัวลุก กินเข้าไป มาครับ กินมา แทงเข้าไปครับ เขาควรมาปิดขุนตัวเองนะท่านผู้ชม ลุกเข้าไปครับ แทงโคน อืม เรากินตัวนี้ท่านผู้ชม เขาต้องกินมานะ ไม่กินวุ่นวาย กินได้บ่อย แทงเข้าไปเอายอมแพ้